สวัสดีครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Roblox นะครับผมและตอนนี้ก็อยู่กับผม CoNela นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น map สปีดบำเพ็ญนะครับผมเวอร์ชัน 1.5 เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากก่อนหน้านี้นะครับโดนแฮ็กลงนะครับผม map ก็คือย่อยยับเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมนะให้แอดมินแบบพัฒนา map แบบว่าให้มันแบบดีๆนะครับผมทุกคนนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเวอร์ชัน 1.5 มีรถอะไรอัปเดตเข้ามานะครับก็มีทั้งหมด 5 คันนะครับผมมี 1 เลย Forza 350 Forza 350 นี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวปี 2000 แบบ 24 เลยปะหรือว่า 21 22 23 น่าจะเป็นแบบตัวไฟหน้าเป็นแบบเหมือนไฟหน้าแบบรุ่นใหม่อะคิดว่านะผมยังไม่ได้เข้าไปดูแล้วก็มี CRF 150 นะครับ Waspa น่าจะเป็น Vespa นะเขาเขียนว่า Waspa นะครับแล้วก็เว็บ100นะครับเขาเขียนว่าคลื่น100อ่ะจริงๆมันน่าจะเป็นเวฟ100แหละแล้วก็เวฟ 125i นะครับผมมีทั้งหมด 5 คันนู้ตอนนี้มีคนออนไลน์ก็คือ 600 กว่าคนนะทุกคนคือแบบเยอะมากเลยเดี๋ยวเรานี่ตัดเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผม Let's go เอาละตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหวังว่า map จะไม่ค้างนะเพราะว่าผมเข้ามานี่ค้างตลอดเนี่ยคือไม่ได้เป็นที่ map ครับเป็นที่เน็ตของผมมันกากเองครับผมทุกคนนะเน็ตมันกากนะเน็ตของแบบอ่ะบอกไปเลยว่าของทูนี่แหละมันจะกากเลยนะชอบหลุดเล่น Roblox ทีไรหลุดตลอดอ๋อนี่ไง CRF 150 ก็คือเป็นรถวิบาก street นะครับผมโอ้ย Forza นี่ผมนึกว่ารุ่นใหม่นะเป็นไม่ใช่นะเป็นรุ่นเก่านะครับผมไฟหน้ายังแบบเป็นตัวเก่าอยู่เลย Waspa วาสป้าอ๋อเวสป้าวาสป้าเขาออกเสียงว่าวัสป้าใช่ไหมเวฟ100 125นะครับผมทั้งหมด 5 คันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันน่าจะอยู่แบบคันท้ายๆเลยมั้ง1 2 3 4 5 1เดี๋ยวมันมี 6 เลยนะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นแบบว่า2ระบบหรือเปล่าอะไรคือ 2 ระบบโอเคเริ่มจากรถวิบาก street คันนี้นะครับผมโอ้ผมชอบนะคือแบบผมชอบอะทุกคนรถวิบาก street นะผมว่ามันเฟี้ยวดีอะคือมันเป็นทรงวิบากแต่คือมันเอามาวิ่งทางปกติถนนปกติแบบนี้ครับโอ้ยไม่ค้างเนาะไม่ค้างเนาะเอาดิยกล้อได้ไหมโอ้ยชอบอ่ะเฮ้ยมันยกล้อได้แบบนี้ผมชอบคนเฟี้ยว <laughs> เฮ้ยมันยกล้อจนตีลังกาได้เลยเฮ้ยมันมีคนยกล้อแข่งกับผมว่านั่นๆๆไอคนข้างหลังอ่ะไอ้ดิเดี๋ยวขอ test ความเร็วดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมดูซิว่าความเร็วเนี่ยจะขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะฮะสับ3ไปครับผมทุกคนนะฮะสับ4ไปครับ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าไปแล้วครับผมตอนนี้ฮะสับ5ไปดี250นะครับผมตอนนี้ฮะบอกได้คำเดียวว่าเกินความคาดหมายครับเกือบ300นะ290ถึงไหมเอ้ยมันขึ้นเรื่อยๆว่ะเกินไป เฮ้ย300เฮ้ย ผมไม่คิดว่ามันจะถึง300ด้วยซ้ำเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมมากนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยกล้อเดี๋ยวดูขากลับ เดิมๆมายกโอ้โหยกล้อหลัง <laughs> ปังมันแรงเกินมันแรงเกินชอบอ่ะผมชอบอ่ะทรงนี้ ผมอยากได้รถแบบนี้สักคันอยากได้อ่ะ เอ้ยไม่หงายเนาะไม่หงายเนาะ อันนี้คือยกเกียร์2ครับ นี่ครับผมได้ยาวๆโอ้ยเสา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  นี่ฮะยกเกียร์2ไหลๆลื่นๆครับผมนี่ฮะไม่มีตีลังกานะครับผม สับ3อุ้ย ใครมันเป็นบ้าสับเกียร์ระหว่างการยกล้อวะไม่มีหรอกมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละโอเค คันแรกผ่านไปนะครับผมสำหรับ รถวิบากสตรีทนะฮะโอเคก็คือความเร็วนี้ได้300เลยนะผมไม่ได้เอาจะมาเปรียบเทียบกันกับคำอื่นนะครับผมทุกคนนะค่อยๆพูดก็ได้เดี๋ยวลิ้นพันกันโอเคคันต่อไปเป็นคลื่นร้อยนะคลื่นร้อยนะฮะ อันนี้เป็น125หรือเปล่าก็125เหมือนกันนี่แต่ทำไมมันมาเรียงกันอยู่ตรงท้ายอ่ะปกติมันจะต้องเรียงแบบ1 2 3 4 5อะไรแบบเนี้ย งั้นขอลองเอาเป็นฟอร์ซ่าก่อนละกัน โอ้ยฟอร์ซ่าอย่างสวยนะสีแดงล้อทองนะผมล้อทองล้อทองเหลืองเหลืองเหลืองนะฮะ โอ้ยยังเท่อะ ยังเฟี้ยวอะ ไหนฟังเสียงหน่อย โอ้โห รอบมาช้านิดนึงครับแต่มาชัวร์ ไปครับผมกับฟอร์ซ่าโอ้โห300นะ330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเว้ย ผมไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้ แต่เสียงรถอาจจะบักๆหน่อยนึงนะครับผมทุกคนเพราะว่า รอบมันสูงนะครับผมรอบมันสูง ตั้งขาได้ไหมขาคู่ เอ้ยตั้งขาคู่ได้ว่ะ เปิดเบาะไม่ได้ เปิดเบาะไม่ได้ครับ เฮ้ยเลื่อนชิวหน้าได้ ชิวหน้าไฟฟ้าดูเอ้ย สมจริงอันนี้คือสมจริงผมเลยยังชอบเลยฟอร์ซ่า300ก็คือมันจะชิวเป็นชิวไฟฟ้านะครับผม นี่ฮะเอกลักษณ์อันโดดเด่นเนี่ยแต่อันนี้เป็นชิวแต่งแล้วจะเป็นชิวสั้นนะถ้าเป็นเดิมๆอะชิวมันจะสูงแบบสูงขึ้นไปแบบเท่าหน้าเราเลยนะครับผมแต่นี่เป็นชิวแต่งครับมันก็เลยจะแบบจะสั้นหน่อยโอเค เอาขาตั้งคู่ลง อันนี้เป็นโช้คอะไรอ่ะดูได้ไหม โช้คโอลินนะครับผมโช้คโอลินนะฮะ ท่อของเป็น SC Moto อะไรไม่รู้นะครับผมอ่านไม่ออกกว่าทุกคนเพราะว่าสติกเกอร์มันไม่ชัดครับ โอเคขอลอง อีกรอบหนึ่ง โอ้โหสุดๆสุดๆที่330กิโลเมตร ความแรงนะครับผมสูงสุดที่ Forza อันนี้ Forza 300นะฮะ350หรือเปล่าวะ350นะมันจะมี300กับ350แต่อันนี้เป็นตัวใหม่กว่า300นะครับแต่ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ดีนะเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นไฟหน้าเป็นแบบเหมือนตาเหี่ยวแล้วนะครับผม ไม่รู้เขาเรียกไฟหน้าอะไรแต่มันจะเป็นไฟหน้ามันจะคนละชิ้นกันนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันคันต่อไปดีกว่าอ่ะแล้วทำไมลายสักผมมันเป็นแบบนี้อ่ะมาละคันต่อไปนะฮะผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันคือคันไหนกันแน่เดี๋ยวผมต้องขี่ไปดูที่ตรงป้ายก่อนงั้นเอาคันนี้ออกมาก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น เวฟ125ครับผม รอวยว่ะเลย รวยเลยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหป้ายทะเบียน <laughs> ป้ายทะเบียนโคตรกวน <laughs> ป้ายทะเบียนมันกวนๆไงไม่รู้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เครื่องดับเลยอันนี้คือแบบว่าเครื่องมันแน่นนะน้องๆนะครับผมเหมือนรถซิ่งที่เขาทำกันอ่ะแบบมันต้องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไว้กันนะครับผมเพราะว่า คือแบบลูกสูบเดี๋ยวลูกสูบมันจะติดนะลูกสูบมันแน่นเกินลูกมันโตเกิน โอ้ย เวฟ125วิ่ง300นี่มันไม่ธรรมดาดิ โอ้โห แต่เสียงรถมันเพี้ยนๆนิดนึงนะทุกคน เสียงรถมันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลทั้งที่ผมก็แบบบิดสุดไม้บิดหมดปอกถอกหมดปลายแล้วตอนนี้โอเคโอเคโอเคเบรกก่อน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 อีก โหตรงนี้วัยรุ่นจอดรถกันเต็มเลยนะฮะ เอ๊ะใคร <laughs> มึงขึ้นมานั่งรถผมเนี่ยลงไปเลยแล้วพี่จะลบรถอ๋อเวฟ100นะครับผมล้อแดงนะฮะแล้วก็เวฟ125ล้อสีน้ำเงินเหมือนก่อนหน้านี้เลยเนี่ย คือก่อนหน้านี้เวลาอัปเดตแต่รถมันจะเรียงแบบว่าเรียงกันแบบ เหมือนอะไรที่อัปเดตใหม่มันจะอยู่ล่างสุด <laughs> คนนี้แต่งตัวเป็นตำรวจด้วย <laughs> โคตรเท่แล้วขับรถตำรวจด้วยโคตรเท่เลยโอ้ยโอ้ยยกล้อ <laughs> มีการยกล้อด้วยมาน้องไปกับพี่ปะน้องเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากวัดกับตำรวจว่ะ บีบแตรได้ไหมโอ้บีบแตรไม่ได้แต่เปิดไฟได้ ไหนตำรวจวัดเป้าวัดเป้าน้อง มาเลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดมาเลย โอ้โหโอ้โหตำรวจยกล้อ โอ้โห วัดป้าเรานะฮะทำความเร็วนะฮะ260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันมีควันออกมาด้วยมันวิ่งทางไงลาดยางจริงปะเนี่ย เหมือนวิ่งทางขี้หินแห่นะฮะคือมันมีฝุ่นออกมาด้วยนะผมทุกคน เอาดิ เอาดิ หมอบหมอบหมอบ เป็นเวสป้าที่แรงมากเลยนะครับผม คือเป็นรถ automatic ที่แบบคันเล็กแต่วิ่งแบบ200ไปเกือบ300คือมันไม่ธรรมดาเว้ยเอาจริง เฮ้ยไอ้ตำรวจคนนี้อีกแล้วอ่ะโอ้มันยกล้อ <laughs> มาน้อง โอ้อันนี้พี่ยังไม่ได้จูนเครื่องเลยด้วยซ้ำนะเนี่ยโอ้รถตำรวจแต่อย่างเงี้ยจะไปกินรถวัยรุ่นทรงเชงได้ยังโอ้โหมันยกล้อแซงผมอ่ะ ไอ้นี่มันตึงเว้ยเฮ้ย โอ้โห มันยกแล้วมันแรงว่ะเฮ้ยจริงๆรถตำรวจในแบบนี้มันแรงนะผมลืมไป โอ้ สงสัยรถเราต้องมีการจูนสักหน่อยหนึ่งละมันไม่ถึง300ว่ะทุกคนครับ จัดไป150 SP โอ้ my god งั้นก็ยัดลูก90โอเค เอานี่ไง ขาตั้งมันลงแล้ว แต่มันกดไม่ได้นี่เห็นปะผมเอาเมาส์ผมกดแล้วมันกดไม่ได้เลยเห็นมันไม่ขึ้นรูปนิ้วอะเวสป้าผมโอ้โหบอกเลย <laughs> จะเอาผมไม่อยู่แน่บอกเลยดูความเร็ว300โอ้โห เป็นไง นี่ครับผมจูนมาเรียบร้อยแล้ว โคตรแรงอะออกตัวดูรถจนสั่นอะรถจนสั่นอะ330อะ ไอ้จ่าคนนั้นไปไหนละนี่ไงนี่ไงโอ้โหใส่ป้ายแล้ว โอ้โหโคตรตึง ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้รีวิวรถคันอื่นเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างนะครับผมอันนี้เป็น ของไอ้นี่ปะADV 350ADV 350ว่ะ เฮ้ยคันนี้เสียงดี เฮ้ย ADV แต่งทรงนี้ก็สวยอยู่นะ โอ้ย มันแรงนะว่าไม่ได้เด้อ โอ้โหยกล้อได้ด้วย <laughs> เฮ้ยเป็นรถ automatic ที่ยกล้อได้ว่ะคันนี้ เฮ้ยปกติรถ automatic เนี่ยมันจะยกล้อไม่ค่อยได้นะครับผมในแบบนี้นะฮะเฮ้ยชิวไฟฟ้าชิวไฟฟ้า ชิวไฟฟ้าทดสอบชิวไฟฟ้าครับผม นี่เอ้ย คันนี้ชิวไฟฟ้าใช้ได้ป่ะเปิดไฟเลี้ยวได้เปิดไฟฉุกเฉินได้เปิดไฟหน้าได้ไหม เฮ้ย ระบบ ครบทุกอย่างฮะตั้งขาคู่ได้ไหมเฮ้ย เฟี้ยวจัดเลย เอาขาลงก่อนเอาขาลงก่อน โอ้โห เท่ว่ะทุกคน เท่มากเท่มากแต่ทำไมไฟมันสว่างไม่เท่ากันวะ หรือว่าผมคิดไปเองมันก็สว่างเท่ากันอยู่นี่หว่าเอาไปเป็นสาย street ก็สวยอยู่นะเนี่ยแบบเอาไปเป็นสาย street ยกล้อเล่นอะไรแบบเนี้ยก็เฟี้ยวอยู่นะครับผม อันนี้คือไม่ใช่รถที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะแต่คือผมชอบไงผมชอบทรงมันสวยดี ก็จะมีคันนี้ปะ125ล้อแดง คันนี้ครับผมอันนี้ก็เว็บร้อยส่วนมากเราก็เล่นๆกันอยู่แล้วอะเนาะ ก็แรงๆกันอยู่แล้วอะเป็นรถแบบเขาเรียกว่า standard ของหลายๆคนเรียกอย่างนี้เป็น standard ของหลายๆคนที่แบบ ใครเข้ามาก็ต้องเล่นรถแบบว่าพวกแนวพวกนี้นะครับผม โอ้ย นี่ครับผมคือขึ้นชื่อว่าเวฟนี่วิ่ง300นี่ก็คือเรือๆนะฮะโอ้โหสั่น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 300เรือๆฮะทุกคน ดูดิ มันโคตรได้โคตรเฟี้ยวโคตรเท่เฮ้ยมันยกล้อได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ที่ปกติมันต้องเป็นแบบย่นองย่นอาร์มอะไรแบบนั้นถึงจะยกล้อได้นะถ้าเป็นพวกเวฟ แต่นี่คือยกได้ครับดู โอ้โหเป็นไง สายยกสายยก โอ้โห โคตรเท่ เทวดาตัวน้อยนะฮะ <laughs> โอเคคันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จะเหลืออีกคันนึงเนาะอีกคันนึงก็จะเป็นในส่วนของ คันนี้เลย เวฟร้อยปกติมันต้องเป็นเวฟร้อย โอเค มา คันนี้ก็ยกล้อได้ ดูซิความแรงได้เท่าไหร่ สับสี่โอ้โหขึ้นชื่อว่าเวฟที่300ทุกคันเลยปะเนี่ยถามจริง300ทุกคันเลยนะครับผมสุดๆนะสุดๆโอเคกลับรถยังไงวะ แต่เสียงรถเวลาขับแรงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินนะผมมันจะบั๊กนะฮะ เอาดิสับ3สับ4สับ5เอาป้ายทะเบียนไอ้ที่เราขับคันก่อนหน้านี้ดีกว่ารวยเลยนี่ว่า ใช่เลย รวยเลยรวยเลยนะฮะ เบรกครับผมเบรกทำไมเนี่ย เสียงรถมันแปลกๆนะผมว่านะ เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โหวัยรุ่นอยู่ตรงนี้กันเพียบเลยนี่ครับผมเบรกเราก็คือป้ายดีๆนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตัวละครแบบว่าน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่าวะเนี่ย ดูสิ แอดมินแน่เลยนะครับผมเขาใส่เป็นตัวละครอะไรมาไม่รู้มันจะเป็นแบบพวกไอเทม rare ๆแน่เลย โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ ทุกคนครับ map ก็ไม่ได้ bug แล้วนะครับผมทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมตอนนี้ฮะ ก็ นี่เลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรอีก ลูกโตพิเศษ เฮ้ยเขามีอัปเดตลูกโตพิเศษเฉพาะ CRF 150อ๋อเฉพาะไอ้คันนี้นะเนี่ยไอ้คันรถวิบาก street เนี่ย CRF 150 คันนี้ นี่ ก็คือ ใส่ได้แค่คันนี้นะครับผมเป็นลูกโตนะลูกโตซิลิฟูอ่ะ ลูกพี่โตอ่ะพี่โตซิลิฟู <laughs> ยืนอยู่คนเดียวชิงเต้าชิงปลิวหัวใจ อะไรแบบเนี้ย <laughs> โอเคครับทุกคนใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ